มองไม่เห็นเลยครับผม เป็นคลื่นรอบคันครับผม แต่ตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นครับ ออกละ บานหน้าเขา เละตรงไปเลย ลอกออกเป็นเส้นนะครับเนี่ย แม่ครับผม สวัสดีจ้า ให้ดูสภาพฟิล์มเนาะครับผม หลอกบอกเบิกหมดครับ มองไม่เห็นเลยครับผม เป็นคลื่นรอบคันครับผม นี่ก็เป็นครับผม เป็นหมดเลยครับเนี่ยจะเป็นรอยคลื่นหมดครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอชม ไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นเนาะ ความแตกต่าง ว่าทำไมถึงมาเปลี่ยนครับ ที่จริงเนี่ย บานหน้าเขา เละตรงไปเลย ลอกออกเป็นเส้นนะครับเนี่ย แม่ครับผม ครับ ยังไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับเขาครับผม ไม่มีงบซื้อ เอออยากให้เห็นสภาพครับผม <laughs> เราจะร้องอ๋อ อ๋อนายจ๋า เดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ ขาก็เอาสีดำเหมือนเดิมครับผม ไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นเนาะ ความแตกต่าง ว่าทำไมถึงมาเปลี่ยนครับ ที่จริงเนี่ยสวัสดีจ้า ให้ดูสภาพฟิล์มเนาะครับผม หลอกบอกเบิกหมดครับตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นครับ นะ นี่ครับเป็นคลื่นเนาะ อ่าได้ลอกออกสบายๆครับผม ผมเนาะ รอชมตอนต่อไปครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ได้นัดไว้ครับผมลูกค้าคนที่นัดไว้ครับผม ลูกค้าก็บอกว่าทนใช้เฉยๆครับผม ยังไม่มีงบเนาะตอนนี้ลูกค้าก็มีงบแล้วเขาจะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว ลุยงานต่อครับผม สวัสดีจ้า ให้ดูสภาพฟิล์มเนาะครับผม หลอกบอกเบิกหมดครับเดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ ขาก็เอาสีดำเหมือนเดิมครับผม ตัวกันสั่นเนาะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม อยากให้เห็นสภาพครับผม <laughs> เราจะร้องอ๋อ อ๋อนายจ๋า ครับ ยังไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับเขาครับผม ไม่มีงบซื้อ เอออยากให้เห็นสภาพครับผม <laughs> เราจะร้องอ๋อ อ๋อนายจ๋า ตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องเรามองไม่เห็นครับ ออกละ บานหน้าเขา เละตรงไปเลย ลอกออกเป็นเส้นนะครับนี่ แม่ครับผม ครับผม ลูกค้าก็บอกว่าทนใช้เฉยๆครับผม ยังไม่มีงบเนาะตอนนี้ลูกค้าก็มีงบแล้วเขาจะ ตัวกันสั่นเนาะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม จะให้เห็นความแตกต่างเนาะคลื่น รอบเลยจ้า เอ้ย นี่ครับผม มองไม่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวมีแต่ลอก ตัวนี้ก็ลอก นะ นี่ครับเป็นคลื่นเนาะ อ่าได้ลอกออกสบายๆครับผม ก็ถ้า สั่นกล้องสั่นอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะครับผมมือใหม่ครับผม มือใหม่กำลังหัดทำครับ ก็ถ้า สั่นกล้องสั่นอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะครับผมมือใหม่ครับผม มือใหม่กำลังหัดทำครับ จะให้เห็นความแตกต่างเนาะคลื่น รอบเลยจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว ลุยงานต่อครับผม ผมเนาะ รอชมตอนต่อไปครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ได้นัดไว้ครับผมลูกค้าคนที่นัดไว้ จะให้เห็นความแตกต่างเนาะคลื่น รอบเลยจ้า เอ้ย นี่ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว ลุยงานต่อครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว ลุยงานต่อครับผม ก็ถ้า สั่นกล้องสั่นอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะครับผมมือใหม่ครับผม มือใหม่กำลังหัดทำครับสวัสดีจ้า ให้ดูสภาพฟิล์มเนาะครับผม ถลอกบอกเบิกหมดครับ ยังไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับเขาครับผม ไม่มีงบซื้อ เออตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นครับ เอ้ย นี่ครับผม อยากให้เห็นสภาพครับผม <laughs> เราจะร้องอ๋อ อ๋อนายจ๋า ครับ ยังไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับเขาครับผม ไม่มีงบซื้อ เออ นะ นี่ครับเป็นคลื่นเนาะ อ่าได้ลอกออกสบายๆครับผม จะให้เห็นความแตกต่างเนาะคลื่น รอบเลยจ้า ผมเนาะ รอชมตอนต่อไปครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ได้นัดไว้ครับผมลูกค้าคนที่นัดไว้เป็นคลื่นรอบคันเลยครับผม โอ้ยอยากให้เห็นตัวจริงเนาะครับผม แต่ว่า ในกล้องไม่เห็นครับสวัสดีจ้า ให้ดูสภาพฟิล์มเนาะครับผม ถลอกบอกเบิกหมดครับ ยังไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับเขาครับผม ไม่มีงบซื้อ เออนี่ก็เป็นครับผม เป็นหมดเลยครับเนี่ยจะเป็นรอยคลื่นหมดครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอชม มองไม่เห็นเลยครับผม เป็นคลื่นรอบคันครับผม จะให้เห็นความแตกต่างเนาะคลื่น รอบเลยจ้า ครับผม ลูกค้าก็บอกว่าทนใช้เฉยๆครับผม ยังไม่มีงบเนาะตอนนี้ลูกค้าก็มีงบแล้วเขาจะ ครับ ภาพนี้ยับมาเลยครับผม ตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นครับ ลุยคนเดียวเช่นเคย ไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นเนาะ ความแตกต่าง ว่าทำไมถึงมาเปลี่ยนครับ ที่จริงเนี่ย เดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ ขาก็เอาสีดำเหมือนเดิมครับผม อยากให้เห็นสภาพครับผม <laughs> เราจะร้องอ๋อ อ๋อนายจ๋า ตรงนี้ครับ เขาจะเป็นคลื่นเลยครับแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นครับ นี่ก็เป็นครับผม เป็นหมดเลยครับเนี่ยจะเป็นรอยคลื่นหมดครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอชม นะ